ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อตอนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญประกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามีความจริงแยว่าสรุปทธรระโสดาบันในสกิทาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดกันตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบาร,รมีเป็นอุคติตนญยูก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยินยเยินเยอะนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจเป็นวิปจิตันอยูอย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตราสารนาคมก็ยังดีสำหรับท่านที่เป็นประทะประมะจะํำคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนษุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในอบายภูิมนี่คนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสีพวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยหนาจสัพพญยวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตัญยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจนิปติตัโยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ไตรสรนาคมสำหรับประทัประมณีพุตากระโรูโหกระทะสอนยังไงก็ดีไม่ได้ <c oughs> เพราะว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปเขจะขอเตือนธรไม้สักนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี้มีความสำคัญนั่นก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานก็เคยพูดมาแล้วก็คือชินชินต่อรมที่เราต้องการจะละ ชิงกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจมันจับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปานชินอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานท่านจะปฏิบัติกรมฐานหมดใดก็ตามถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินอนาปานุสติกรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงชาญแม้แต่ชาญโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติถ้าภาวนาด้วยกองไหนล่ะ เราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอา,าปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเป็นการทรงอารมณ์ใจให้มีกําลังที่เรียกว่าชานคือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่อรมใจของเราโดยเฉพาะนิสสมม <c oughs> นิสสมกระนังเสยโย พระพุทธเจ้าสุนทัตว่าจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำก็ดีจะพูดก็ดีใคร่ครวญเสียก่อนว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรู์นี่ยังมีขอได้โปรดยับยังช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอปากชั่วทําชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหะสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระโสนดาสีทาคานี้ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาอะไรเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาศีล227สิขาบทครบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราพอและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะเราระเบียบวินัยนั่นการที่ให้ฟังในใค่า้ฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอรียเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็าใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของพระาศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกันฟังแล้วก็คิดโมหแะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความงโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่งโง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาเจหลาดเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ท่นี้สําหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหนนี่คนที่มีโมหะที่มันแปลวงง่างงก็เพราะ้ตัวนี้แหละ มันโง่มันจียงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระเรียเจ้าสสำหรับพระสีธาคามมีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศสองมันเท่าความโลภในลาบทรัพย์สิน <c oughs> สอสามบรรเทาความโกรธความพยายามบัตสี่บรรเทาความหลงนี่สำหรับนักปรา,า์เขาหาอาจจะหาว่าไอ้ผมนี่มันก็ยิ่งโง่ได้ยำหมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่านเราก็มานั่งคิดทำให้โรม,มันชินสิ จับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติโน้นตุสติกรรมฐานให้ใจมัสบายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภ,ภาวนาตอนนี้เราเอามาสบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถะภาวนามาสบายเดียวเดีวประเดี๋ยวมันก็เลิกสบายมาสบายกันในขั้นมิปัสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบยนิดหนึ่งว่าพระโสดากับสีทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้างท่านบอกว่าพระโสดากับสีทาคามีเป็นผู้ทรงอธิสิน เออือมีศีลมั่นคงมีสมาธิพอสมควรไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณเอาขโทษมีปัญญาเล็กน้อยจำใไม่ดีนะมีความมั่นคงในศีลมีสมาธิพอสมควรใช่ไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดเสรินิดหนึ่งถ้าอย่าหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าทานักบทที่เป็นสมณะจริงๆพร,ระสนดากับสีธากอนาคาอารมณ์สมัยการนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่นทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบทหรือว,ว่าเป็นุบาสุกบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศินเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนกรทั่งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิธีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไรเอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมาอย่างไงมันมาไม่ได้ เพราใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่งโมหะตตกความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่าน,นี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพลัดพลาดเจ้าของรักของชอบใจคิดดูมั่งหรือเปล่าสังเกตโดยดีนะครับ แต่คนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีคลิ่งก็ดีร่รดก็ดีสัมผัยก็ดีท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุกข์ทุกที่มันจะพึงได้มา <c oughs> ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกเกรงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราไอ้ตัวเกลงตัวนี้มันเป็นตัวทุกต่อมามื่แต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกรงว่าคนรักจะนอกใจเกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นมันก็ทุก ต่อมาถ้ามีลกูกมีเต้าขึ้นมาเนื้อความสบายมันเกิดจากมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่ <c oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีมีคู่ครองเพราะว่าทุกข์ที่มันมีอยู่ชาวบ,บ้านเขาทุกข์ให้เห็นทําไมเราจะไม่คิดไอตัวไม่คิดนี่มันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดตตดทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับ,บเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อีิบายเลยให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์ซเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกธรรมแบบรายการนี้ควรจะบรรเทาเพราะตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากนี่มันเบากับตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภแต่เกีย่ยตจกายเกันเกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพย์มาเท่าไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคราวะาเราไม่ถือถือว่าใจจงยาติดมันคิดที่เพิงว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซ้อยเองคนดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดเพดาราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งนั้นใช้ไม่ได้ไม่โง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลผลิตของโลกราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงด้านความโกรธความโกรธเพระโผูดเยินเยอะมันในเรื่องเมตตาเพราะนั้นก็ะสินสี ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งเนะี่ยตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกลา้าอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทธยอดฟ้าจุราโลกก็ดีสมเด็จพระจุบวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจำชื่อทันได้เมลานี้ท่านหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็เกือบจะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไว้ได้แต่ว่าท่านนั่งหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กับปวงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จําไว้ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายฉะนั้นจึ่นชื่ว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รัสาศินไม่น่าตำหนิทำไมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสณินาทีโกศลเมื่อศึกมาไปชิดติดพระนครพระเจ้าประเสณินาทีโกศลก็ไปรบฆ่าศึก เมื่อลบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศกับพระไตรจาอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยแต่ผมเองเนี่ยเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยเฉยไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเมด้เกิดไม่คนกระทือบเล่น ถ้าทม่แก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอนุวาตนี่เราพูดในใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมาน,นัง่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้ก,กลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใครคนเราคิดเราคิดประทุสร้ายเขาหรือไม่ประทุสร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทําให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อนเราไม่โกรธสะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้ายคนนั้นย่อมถึงความพีนาาทุกราร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันยูไม่รู้คุณคนแล้วก็เร็วและเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหินเดนอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ,ญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายปเทวัตยก็ลงอาเวจีไปเป็นไรว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมาทําไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเท่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น ว่าถ้าโกรธมากเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะ่ะคล้ายปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดเพราะน่าความโกรธมันเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศแนตะ่อย่าไปโกรธเขานะ เยาว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ,ถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงทีนั้นเราเมอในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยะเาะโอ้ไม่ถอยเจ้านี่เมียาการสามทิสองมีจิตใจเมืน่อคนธรรมดาแ่ง่โง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็นโผยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทำไมมันดีแล้วมันจะชมเราทำไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็อย่าเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาไรชั่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชทธนีเคยชมว่าเธอทำดีพอชมแล้วเธอก็ชี้หน้าว่าอย่าเหลืองนะวันนี้เธอทำดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จำไว้เสมอว่าคำว่าด,ดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอาตนาโจทยาตานะังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทําได้อย่างนี้โมหะก็ดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานะังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีธาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีธาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคำว่ามีน้อยหมายความไหลายนานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือแม้ว่าวัตถุแต่พอมีความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวังขั้นพระศีธาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเปาา็นอรหันสำหรับโลภความโลภเนี่สบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลบโมโตสันหากินโดยตัวเป็นทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระศีธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยือแยงสร้าเใยหลาบสก,กาละเขาบอกคนใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มีจิตอยากจาสะสมมันไม่มีสมบายๆโปรง่งคําจริงสิทาคามีได้พูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอร,าห,าระหันนะคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือยติดนิดๆดตอนนี้มาได้ความกโกรธถ้าสิทาคาม,มียังมีกระทบจิตโกรธแต่กโกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเทอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไป เว้นไว้แต่ทางานผิดระเบียบวินัยและผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสําหรับความหลงทะเยอะทะยานไม่มีในรมใจพระสี่ทางขามีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าบถุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอหลงเล็กเป็นยังไงหลงเค,ค,คลิม้มก็ยังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอนาบ,บันดาท่านอย่างไรมองดูเวลาให้มันหมดสล้วนี่ขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนกถงถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าใคร่ครวญเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัทิยาสายกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอนดี